สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้วันที่ 7 มกราคม 2565 เอ้ย 66 แล้วค่ะ เป็นวันเสาร์นะคะ ก็ขอ อวยพรให้ลูกศิษย์อีกทีหนึ่ง วันนี้มีข่าวดีที่จะ ได้ทักทายและก็ได้บอกกล่าว กับลูกศิษย์ของย่าพลังกายที่เพื่อสุขภาพดีนะคะ ก็พอจะบอกบุญที่ให้โมทนา พรุ่งนี้ย่าจะเดินทางไปวัดเก่าโบราณ ได้เปิดการอบรมวิปัสสนากรรมฐานกับ กาชิป2หลักสูตรค่ะ 7 วันนะคะ เปิดวันอาทิตย์ก็จะจบวันอาทิตย์หน้า ตั้งแต่วันที่ 8 ก็จะสำเร็จ วันที่ 15 มกรา ก็กลับมานะคะ ก็ย่าจะไปเปิด คงจะไม่มีโอกาสไปนั่งอยู่ได้หรอก เพราะปีนี้ 93 แล้ว สังขารมันร่วงโรยนะคะ ก็ต้องถนอมสุขภาพหน่อย ลูกศิษย์ก็ยังไม่ให้ย่าละสังขาร ขอให้อยู่เป็นไปอยู่กันเรื่อย <laughs> จนกระทั่ง มันเป็นทุกข์กันนะคะ ให้อยู่นานๆเนี่ยค่ะ ก็จะบอกบุญให้สโมทนา ว่าย่าไปทำรุ่น 17 แล้วค่ะ วิปัสสนารุ่น 17 นะคะ เป็นวิปัสสนาที่ เชื่อว่าในประเทศไทยมีอยู่กันไม่กี่สำนักหรอกที่ถูกต้อง นั่นก็ย่าก็บอกว่าไปปฏิบัติคราวนี้ มีความปิติมาก ถึงแม้ว่าจะชราหรือแก่แล้ว ก็ยังมีจิตที่มั่นคง อยากจะช่วยเผยแพร่พุทธศาสนาให้มั่นคงต่อไป ทำให้ถูกต้อง แล้วก็ ทำให้ทุกคน ได้เห็นทางพ้นทุกข์ คือพระนิพพาน ศาสนาพุทธเป็นศาสนาเดียวในโลก ที่ชี้ทางพ้นทุกข์ได้ นะคะ ศาสนาอื่นไม่มีเลย คุณจะถ้าไม่ใครถามว่าศาสนาพุทธมีดีอะไร เราก็จะบอกว่ามีดีเพราะว่าเรามีมรรคมีองค์แปด ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วชี้ทางพ้นทุกข์ให้กับเรา ศาสนาอื่นไม่มีค่ะนะคะ ศาสนาอื่นไม่มีวิปัสสนา แต่ว่าเรามีความภูมิใจที่เราเกิดมาได้พบ ศาสนา อันประเสริฐสุดที่สุดในโลก นะคะ เพราะนั้น ย่าจะบอกให้หนูช่วย โมทนาบุญก็ได้บุญนะคะ ไปปฏิบัติคราวนี้ทุกคนก็จะต้องเสียสละ การงานอะไรต่างๆไปอยู่นั่น7 วันค่ะ มีการฝึกโยคะ นะคะ ชาติจักระเสร็จแล้วก็ฟังธรรม หลวงพ่อจะพูดจะเทศนา เรื่องของการทำวิปัสสนา แล้วก็ประกอบด้วย ธรรมะต่างๆซึ่งคุณจะไม่เคยฟังมาก่อน คุณจะไม่เคยรู้มาก่อน ย่าฟังแล้วประทับใจท่านชี้ทางพ้นทุกข์ให้เราตามคำสอนไม่ได้บิดเบือนพระพุทธพจน์เลย ทุกคำพูดของท่าน ตรง มั่นคง ไม่บิดเบือนเพราะท่านกลัวบาปการบิดเบือนพุทธพจน์นั้นเป็นบาปอย่างมหันต์นะคะ เขาเรียกว่าเป็นอนันตกรรมทีเดียวเพราะฉะนั้น ย่าก็อยากจะให้คุณ เตรียมตัวเตรียมใจ ที่จะเสียสละ เดินทางไปขัดเกลา ไปขัดเกลานี่เขาเรียกธุดงค์นะคะเดี๋ยวนี้ใช้กันผิด เวลาพระท่านออกไป ข้างนอกออกไปในป่าในอะไรน่ะ ที่เขาทำกันต่างๆ อันนั้นเขาไปเรียกว่าธุดงค์จริงๆไม่ใช่ค่ะเขาเรียกธุดงค์เขาเรียกว่า อะไร อะไร ดูคนแก่เนาะ เขาไม่ได้เรียกธุดงค์นะคะเขาเรียกรุกขมูล รุกขมูลหมายความว่าเดินเข้าป่า เดินเข้าป่าที่หาความสงบ หาทางหาหนทางที่เป็นสัปปายะ ห่างจากผู้คนรบกวนห่างจากผู้คนที่จะมาทำให้เราไม่สงบ เขาเรียกรุกขมูลไปหาที่สัปปายะ ที่เหมาะสมคือไม่ห่างจากหมู่บ้านที่เราจะไปบิณฑบาต แล้วก็สถานที่มัน ไม่มีอันตรายในป่านั่นเรียกว่ารุกขมูลแล้วเมื่อไปถึงที่เหมาะสมแล้วคำว่าสัปปายะคือที่เหมาะสม ที่จะบำเพ็ญพจน์นั่นถึงปักกลดไว้ อธิษฐานจิตว่าจะอยู่ตรงนี้กี่วัน ก็อยู่ในกฎออกมาเดิน กำหนดรูปนามต่างๆที่สอนไปเขาเรียกว่า ธุดงค์ ธุดงค์แปลว่าขัดเกลา ให้ความโลภความโกรธความหลงทุเลาลงเบาลง ถ้าเราเอาสามตัวนี้ ออกไปจากชีวิตในจิตของเราได้เราก็จะบรรลุมรรคผลได้เช่นกันของเราก็ธุดงค์ค่ะเหมือนอย่าง ที่มาเรียนกันพรุ่งนี้เริ่มต้นเนี่ยค่ะวันที่8เนี่ยค่ะ พวกนี้ก็เป็นโยคีนะคะ ออกจากบ้านเสียสละตั้งใจว่าจะไปแสวงหาธรรมะแต่เราก็ไม่ได้รุกขมูล แต่เราออกจากกรุงเทพออกจากจังหวัดต่างๆมารวมกันที่วัดเก่าโบราณ นั่นก็ถือว่าโคจระ เดินทางมานะคะแล้วก็มารวมกันพวกโยคีคือทำความเพียร มารวมกันอยู่ที่นี่ตามอัตภาพ ย่าก็เป็นสปอนเซอร์เลยอาหาร ไม่ขาดแคลน ลูกศิษย์ย่า คุณ ยุ่นนี่มันชื่ออะไรวิภาพร คุณเตี้ยม เดินทางมาจากพิษณุโลกมาช่วยเพราะว่าท่านทำอาหารเก่งมากทั้งคู่อะค่ะ วิภาพรเนี่ยเจ้ายุ่งนี่ทำกับข้าวเก่งแล้วก็รับอาสา เขาชอบทำบุญทางนี้ก็มีพรรคพวกต่างๆก็มาช่วยกัน อีกคนหนึ่งอยู่ถึงสงขลาอุตส่าห์มาช่วยดูแลทำความสะอาดอะไรต่างๆพวกนี้มีเมตตาธรรมแล้วก็มีทาน ที่อยากจะช่วยคนอื่นช่วยด้วยแรง ช่วยด้วย สติปัญญาต่างๆร่วมมือกันลูกศิษย์ย่าก็ไปช่วยกันรักษาช่วยกันฝึกโยคะ ตอนเช้าก็ต้องตื่นแล้วตี 4 ตี 5ต้องตื่น ห้องน้ำท่าย่าไม่ต้องเข้าคิว ย่าสร้างไว้เยอะแยะ ค่ะ มันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะที่เราพวกเราไปช่วยกันสร้างวัดเก่าโบราณจนสำเร็จ มีพร้อมมูลเลยค่ะมีพร้อมมูลเลย ไม่ขัดสน แล้วก็ที่ดีใจที่สุดคือได้สร้างแม่ธรณี แม่ธรณีนี่ท่านปราบมารนะคะเวลานี้จากผลกรรมจากผลที่เราได้ฆ่าสัตว์เยอะแยะประเทศไทย นะคะ วันหนึ่งไม่รู้ว่าชีวิตสัตว์ต่างๆไม่รู้ตายเท่าไหร่ กรรมอันนี้เราก็ต้องได้รับเป็นโควิดเป็นอะไร3 ปีเนี่ยค่ะทำให้ย่าเห็นอะไรต่ออะไรอีกมากมาย ตัวย่า ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะเพราะว่าร่างกายมันไม่รับ เราก็เห็นบางคน ที่โดนวัคซีนอย่างว่าประกาศว่าดีอะวัคซีนชนิดหนึ่ง ผลที่สุดก็มีคนเจ็บคนตาย แล้วก็ก่อโรคต่างๆตอนนี้ก็ยอมรับแล้ว เห็นเขาปรับกันอุตรุด จริงๆยี่ห้อนี้ก็เก่าแก่นะเราก็ไม่พูดถึงละ ผลที่สุด ไอ้การที่จะเป็นหนูตะเภาเนี่ย เมืองไทยเมื่อไหร่จะเลิก กะอะไรอะไรยาคิดได้ส่งมาเมืองไทยก่อน เอาคนไทยเป็นหมูตะเภาเป็นหนูตะเภาเนี่ย ดีก็ได้ทำต่อไป อย่างนี้ไม่ยุติธรรมนะคะเรื่องของยูกยา นั้นก็ยาก็ได้สอน ให้รู้ว่าสมมุติเราป่วย เราไปเช็คไปโรงพยาบาลนี้เขาว่าเป็นอย่างนี้อย่าเพิ่งผลีผลามเชื่อนะคะ double check ค่ะต้องไปหาอีกโรงพยาบาลหนึ่ง ให้ดูที่ว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะบางครั้งอาจจะพลาดท่าได้การตรวจเช็คมันไม่ใช่ 100% นะคะเพราะฉะนั้น อย่าพึ่ง <coughs> นั่นเวลาจะยารับมาจากหมอก็เหมือนกัน ถ้าทานมื้อแรกผิดปกติมื้อที่สองผิดปกติต้องหยุดทันทีค่ะ ร่างกายเราเนี่ยเป็น เหมือนกับเครื่องจักรนะคะ เพราะไม่มีอะไรเลยมีแต่ดินน้ำลมไฟสีกลิ่นรสโอชะ อยู่ในร่างกายประกอบมาเป็นตัวเราตัวเราไม่มีหรอกค่ะ มีแต่ธาตุ มีแต่ธาตุเท่านั้นเองเพราะนั้นร่างกายมันเป็นเครื่องจักรพออะไรผิดปกติพัดเครื่องจักรเราก็รวน เรารู้ได้นี่คะ รู้เราก็ต้องหยุดไปบอกหมอบอกหมอคะ ยาที่หมอจ่ายเนี่ยกินแล้วมันคัน กินแล้วมันปากเจอ กินแล้วมันผิดปกติหมอเขาจะต้องไปเช็คดู เพราะฉะนั้นสติสัมปชัญญะของคุณฝึกได้ตั้งแต่วันนี้ นะคะเพราะฉะนั้นย่าก็บอกว่าคุณ ตั้งจิตเอาไว้ว่าอย่างคนใกล้จะปลดเกษียณหรือคนเกษียณแล้วไม่มีงานทำ อย่าได้ไปพบกับ เพื่อนที่เป็นพาลนะคะเขาอาจจะชวนคุณไปบ่อนไปคาสิโนไปอะไรนี่ คุณต้องพิจารณาให้ดี เราปลดเกษียณแล้วเราเก็บหอมรอมริบไว้เอาไว้ตอนแก่เราไม่แน่ใจว่า <coughs> เราจะต้องป่วยหรือจะต้องเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นพอมันว่างเข้าอย่างว่าคนว่าง เกษียณแล้วไม่มีงานทำมันก็วุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นเข้าธรรมะเถอะนะคะย่าบอกบุญมาแค่นี้ว่า จะต้องมีรุ่นต่อไป เพราะเวลานี้ย่าได้ลาออกจากนายกแล้ว <coughs> ไม่อยากเป็นนายกตลอดกาลค่ะ ก็ดร.วิชัยรูปขันดีก็เลยเป็นนายกแทนย่าเพราะท่านเป็นนักวิจัยจากนิด้าก็เชื่อว่าจะพาวิชานี้ไปสู่ความแพร่หลาย ให้กับผู้คน ได้รู้จักที่จะมีตนเป็นที่พึ่ง อัตตาหิอัตโนนาโถ นะคะย่าฉุกเฉินเนี่ยย่าหกล้มหัวแตกลึกทีเดียว ถ่ายรูปไปให้หมอมดดูหมอมดอยู่ถึงระยอง ไปเข้าเวร โอ้โห 2 ทุ่มออกมาเห็นรูปย่าหัวแตก เขาก็บอกเลยบอกคุณย่าเดี๋ยวหนูจะเอาเครื่องมือไปเย็บให้นะย่าบอกไม่ต้อง เลือดหยุดแล้ว ฉุกเฉินดีที่สุดค่ะ วิชาพลังกายทิพย์เพื่อสุขภาพ นั้นเราสามารถที่จะช่วยตัวเองได้เวลาวิกฤตนะคะก็บอกกล่าว ก็คุยให้โมทนาค่ะเพราะคราวนี้เต็มหมดแล้ว แล้วเราก็ต้องระวังเรื่องโควิด ก็อยากจะบอกกล่าวว่าถ้าเผื่อคนที่จะไปได้ยินเสียงญาติตอนนี้ ตรวจซะก่อนนะคะ เอาไปให้ดูว่าไม่มี2 ขีดอะไรก็ไม่รู้นะเขาตรวจโควิดกัน ก็เอาไปโชว์หน่อยเพื่อความอุ่นใจ เพื่อเราจะไม่ต้องไปเป็นแพร่เชื้อโรคให้คนอื่นก็เป็นบาป ถ้ารู้ว่าเป็นนะคะ ถ้ารู้ว่ามันผิดปกติ ตรวจแล้ว2 ขีด เราก็ควรจะงดไว้ก่อนเพราะยังไงก็ยังจะต้องมีต่อค่ะนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ <coughs> ทุกคน ให้โมทนาก็ได้บุญค่ะนะคะ เนี่ยรุ่นที่17แล้ว นะคะโมทนาก็ได้บุญเหมือนกับได้ไปทำกุศลเหมือนกัน ค่ะ มันก็ บอกอีกครั้งหนึ่งว่าขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ลูกศิษย์ของย่าทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ